ประชาคมอาเซียนหรือ AC ที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาถึงประชาชนคนไทยเราวันที่ 31 ธันวาคม 2558 ไทยเราหรือประชาชนคนไทยจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างไร เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบหลากหลายครับ และที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาคือ 2555 เป็นปีที่ถือว่าเป็นปีมะโรง เป็นปีงูใหญ่หรือมังกรเนี่ยนะครับทำให้เราได้รู้นะครับว่าการเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันสำหรับการเสริมสร้างทุนมนุษย์ของไทยเนี่ยจะต้องเสริมสร้างจากปัจจัยหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคกระบวนการทางความคิดนะฮะนั่นคือการจัดลำดับความคิดของคนหรือทุนมนุษย์ของไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่องขบวนการการศึกษา จะเห็นนะครับว่าขณะนี้เองเนี่ยระดับ วุฒิการศึกษาปวช ปวสเนี่ยนะครับบางสิ่งบางอย่างในภาคอุตสาหกรรมขณะนี้ยังขาดแคลนแรงงานอยู่ แต่สำหรับปริญญาตรีซึ่งเป็นภาคสังคมเนี่ยนะครับยังเกินความต้องการของกำลังแรงงานในปัจจุบันนี้ เท่าที่ผมได้ประเมินติดตามการดำเนินการของสภาอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมหรือแม้แต่กระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงแรงงาน ตลอดจนกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับทำให้เราได้รู้นะฮะว่าตอนนี้เองทุกภาคส่วนกำลังบูรณาการ เพื่อจะเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขัน จะเห็นนะครับว่ากระทรวงอุตสาหกรรมนั้นพยายามเร่งฝีพายเร่งฝีมือในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการด้านทุนมนุษย์ ยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงเรื่องของอุตสาหกรรมของไทย ให้แข่งขันในตลาดสากลให้ได้สำคัญยิ่งหนีไม่พ้นเรื่องคนครับ คนนี้คือเรื่องใหญ่สำหรับปี 2556 นี้เนี่ยนะครับผมเองจะติดตามต่อเนื่องตลอดเวลาครับว่าไทยเราหรือภาครัฐจำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันอย่างไร ในประชาคมอาเซียน หรือ AC หรือประชาสังคมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ตั้งแต่เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องการเมือง เรื่องของทุนมนุษย์ หรือแม้แต่เรื่องของบริบทการเสริมสร้างให้เกิดความแข็งแกร่ง ตอนนี้เองเนี่ยนะครับจากประมวลภาพทั้งหมดของปีที่ผ่านมาปี 2555 จะเห็นว่าไทยเราเนี่ยกำลังมุ่งเน้นเรื่องของการเสริมสร้างทักษะความคิดของทุนมนุษย์ของไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะการสื่อภาษาอังกฤษ หลายคนบอกว่าเป็นภาษากลางที่จะสามารถนำพาให้ไทยเราพอออกจากตลาดของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นที่สุวรรณภูมิ หรือที่ดอนเมืองเนี่ยนะครับเราจะต้องสื่อภาษาอังกฤษ นั่นคือส่วนเดียวเท่านั้นครับเพราะจากประชากร 67 ล้านคนในเมืองไทยเราจะกลายเป็น 600 ล้านคนในอนาคตอันใกล้นี้ อย่างน้อยคือมันจะมีเรื่องขบวนการของการจ้างแรงงาน การปฏิสัมพันธ์ระหว่างการสื่อสารด้านภาษา อย่าลืมนะครับ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และชาติอื่นๆอีกหลายประเทศนะครับเขาสื่อสารภาษามาลายูบาฮาซา อันนี้ก็เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งนะครับที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ไทยเราจะต้องเตรียมความพร้อม แล้วก็ต้องเร่งต้องฝึกพัฒนาเยาวชนต่างๆ ให้เกิดความพร้อม นอกจากภาษาไทยที่มีความเฉลียวฉลาดและความเก่ง และการสื่อสารที่ชัดถ้อยชัดคำแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษก็เป็นอีกภาษาหลักอีกตัวหนึ่งยังมีเรื่องบาฮาซา อย่าลืมครับ ภาษาจีนเป็นภาษาหนึ่งนะครับ อย่าลืมว่าประชากรของประเทศจีนเนี่ยมีประมาณ 1,300 ล้านกว่าคนเนี่ยนะฮะเป็นประเทศหนึ่งที่มีคนจีนทุกอนูของโลกใบนี้ เท่ากับว่าภาษาจีนจะเป็นภาษาที่สำคัญยิ่งนะครับหากเรารวมประเทศทั้งหมด10ประเทศแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พม่าไทยลาวบรูไนอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์หรือหลากหลายประเทศที่ต้องเข้ามาร่วมกับเราแม้แต่เวียดนาม ประเทศเหล่านี้เนี่ยหากบวก6เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นมหาอำนาจที่มโหฬารยิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องจีนนะครับที่มีประชากร 1,300 กว่าล้านคนอินเดีย 1,200 เฉียด 1,300 ล้านคนแล้วนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับยังมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ด้วยมหาอำนาจเหล่านี้เนี่ยนะครับกำลังเข้ามามองเขาเรียกว่ามองประชาคมอาเซียนเราหรือเอเชียเราทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้าวใหม่ปลามันจับตามองอย่างมโหฬารเลยครับตอนนี้เองไปมองที่พม่านะครับไปมองที่กัมพูชาไปมองที่ แถวโซนเวียดนามนะครับเห็นไหมฮะว่าปัจจัยหลากหลายครับเราไม่ได้มองถึงเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำซะแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้เอง1 มกราเนี่ยนะครับเราขึ้นทั่วประเทศแล้วแล้วเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเราจะต้องมีการปรับตัวแข่งขันอย่างแน่นอนครับตลาดแรงงานไทยเราจะต้องขยับตัวอย่างน้อยคือจะต้องเพิ่มอนูมูลค่าเพิ่มสำหรับการพัฒนาทุนมนุษย์แล้วก็สามารถตอบโจทย์เรื่องภาคอุตสาหกรรมได้วันนี้บรรยากาศง่ายๆสบายๆเช่นนี้นะครับมาที่สวนสักแล้วก็สวนมะขามหวานที่อุตรดิตถ์ครับแล้วก็บรรยากาศวันนี้ครับ Lifestyle by ภูชิสส์อยากจะนำเสนอเพื่อต้อนรับปีใหม่เตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในปีมะเสงครับแน่นอนครับผมเชื่อนะครับทั้งผู้ประกอบการนักบริหารงานบุคคลนักพัฒนาองค์การย่อมประสบความสำเร็จแน่นอนหากท่านเตรียมความพร้อมแข่งกับตนเองแล้วแข่งกับผู้ประกอบการอื่นๆแล้วแข่งกับสังคมภายนอกอย่างน้อยเรามีอาเซียนเรามีประชาคมเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับเป็นตัวเชื่อแล้วก็เป็นตัวสนับสนุนนะครับอุตรดิตถ์มีจังหวัดนะฮะที่เชื่อมต่อกันไม่ว่าจะเป็นที่น่านที่แพร่แล้วเลยไปนิดหนึ่งก็จะเป็นสปป.ลาวครับตรงนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ก็ต้องเตรียมความพร้อมเช่นกันครับอย่างน้อยคืออีกประมาณ2ปีจะต้องมีประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาแข่งขันในตลาดแรงงานของไทยครับแน่นอนครับเราต้องสู้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองอย่างมากที่สุดครับณขณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า เราจะผสมผสานระหว่างของการทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เอาบูรณาการความรู้ความคิดลงไปด้วยแต่หนีไม่พ้นฮะเรื่องของการเสริมสร้างทุนมนุษย์ครับเพราะผมมีชีวิตจิตใจกับการเสริมสร้างทุนมนุษย์การเสริมสร้างเรื่องเยาวชนวันนี้สัปดาห์นี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ครับเราเปิดสถานีเยาวชนด้วยนะครับอยากจะมีเวทีกับเด็กๆได้เล่นนะฮะแล้วจะรู้นะครับว่าสถานีทุนมนุษย์สถานีเยาวชนเก่งยกกำลังสามนั้นมีการผสมผสานบูรณาการเกิดขึ้นแล้วอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับในรายการเหล่านี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าจะต้องมีท่านผู้ชมหลากหลายครับเหมือนปีที่ผ่านๆมาครับเข้ามาสอบถามรายละเอียด แล้วก็ อยากให้ทีมงานของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สังคมนั้นลงไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์อย่างน้อยนะครับสนใจติดต่อเรื่องของการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรติดต่อผ่านมาที่รายการได้เลยนะครับ 0871382995 0806231680 ครับ400 กว่าหลักสูตรครับวิทยากรชั้นนำระดับประเทศครับและท่านจะรู้นะครับว่าการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ในรูปแบบของระบบพี่เลี้ยงในสถาบัน HCC หรือสถาบันทุนมนุษย์เนี่ยมีจริงแล้วสามารถทำให้เกิดผลได้จริงครับช่วงนี้ขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับไปเก็บตกแล้วก็ไปชิม มะขามหวานไปดูบรรยากาศของสวนสักด้วยนะครับว่าเขามีอะไรบ้างวันนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมดกับการที่ท่องเที่ยวสนุกสนานกับครอบครัวแล้วก็แบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมครับขอพักสักครู่ครับ